วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือการรักตัวเอง หลายครั้งที่เรามัวแต่ดูแลคนอื่น มอบความรักให้คนรอบข้าง จนบางทีก็หลงลืมไปว่า คนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเอง และนี่คือ 5 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณกลับมารักตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวันครับ วิธีที่ 1 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ข้อแรกที่ต้องเริ่มทำเลยก็คือ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในโลกโซเชียลที่เราเห็นแต่ด้านที่ดีด้านที่สวยงามของคนอื่น ทั้งชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ความสำเร็จ หรือความสัมพันธ์ที่น่าอิจฉา มันง่ายมากเลยที่เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือรู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่มีเหมือนคนอื่นบ้าง แต่ลองคิดดูสิครับ ว่าแต่ละคนก็มีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพราะมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ อย่าให้คุณค่าของตัวเราไปขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น วิธีที่ 2 หาเวลาอยู่กับตัวเอง ในแต่ละวันเราอาจจะยุ่งกับงาน ครอบครัว หรือเพื่อนฝูง จนไม่มีเวลาที่จะฟังเสียงในใจของตัวเอง ลองหาเวลาเพียงแค่ 15-20 นาทีในแต่ละวัน อยู่เงียบๆคนเดียว อาจจะฟังเพลงที่ชอบ อ่านหนังสือเล่มโปรด หรือแค่ได้นั่งจิบกาแฟสบายๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง เวลาเล็กๆเหล่านี้จะช่วยให้เราได้ทบทวนตัวเอง ได้ทำความเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน และทำให้เราได้ยินเสียงในใจของตัวเองชัดเจนขึ้น ข้อ 3 อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเอง หลังจากที่เราทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ หรือเผชิญหน้ากับเรื่องยากๆในชีวิต เราก็ควรที่จะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานโปรด การซื้อของที่อยากได้ หรือการได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากไป การให้รางวัลกับตัวเองคือการบอกกับใจตัวเองว่า เราคู่ควรกับสิ่งดีๆ สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มพลังงานที่ขาดหายไป และทำให้เรามีกำลังใจสู้ต่อไป วิธีที่ 4 เคลื่อนไหวร่างกายเพื่อปลดปล่อยความเครียด ความเครียดและความเหนื่อยล้าที่เราสะสมในแต่ละวัน บางครั้งมันก็ไม่ได้หายไปง่ายๆ ด้วยการนอนพักผ่อน ลองลุกขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆ การได้เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้การเต้นในห้องนอน ก็สามารถช่วยให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาได้ การเคลื่อนไหวร่างกายไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพกาย แต่มันยังช่วยปลดปล่อยความตึงเครียดในจิตใจ ทำให้เราใจเย็นลง และรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และข้อสุดท้าย วิธีที่ 5 ให้คำชมกับตัวเองในทุกๆวัน บางครั้งเราอาจจะคุ้นชินกับการมองหาข้อผิดพลาดในตัวเอง แต่ลองหัดพูดคำดีๆ กับตัวเองในทุกๆเช้า เช่น วันนี้ฉันจะทำได้ดี หรือฉันภูมิใจในตัวเองที่ผ่านเรื่องยากๆมาได้ เพราะคำพูดเหล่านี้จะมีพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ มันจะช่วยให้สร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือความสัมพันธ์กับตัวเอง จำไว้เสมอนะครับ ว่าการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเติมเต็มหัวใจของเราให้แข็งแรงพอ ที่จะแบ่งปันความรักให้คนอื่นได้ ขอให้คุณเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยความรักที่มอบให้ตัวเอง แล้วพบกันใหม่ใน A Bright Day ครั้งหน้า สวัสดีครับ